สวัสดีครับ มาอีกแล้ว คราวนี้มากับ นี่เลยครับ Adidas Adizero Prime X โหโคตรเด็ดคู่นี้โคตรเด็ด ป้ายยังไม่ได้แกะเลยเนี่ย เห็นปะ ป้ายยังไม่ได้แกะเลย อันนี้มา ของญี่ปุ่นเลย ผม pre-order มาคู่นี้ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า มันเป็นยังไง ก็ คราวที่แล้วที่ รีวิว Pro 2 ไป ผมบอกว่าเดี๋ยวคู่นี้จะมาใช่ป่ะ ก็คือพอที่ผมแกะกล่องดูเนี่ย คู่นี้มันก็ ลักษณะคล้ายๆ Pro 2 แต่ ด้วยลวดลายอาจจะมีสีส้ม พื้นที่หนากว่า แล้วก็ตัว คาร์บอน ข้างใน ที่ไม่เหมือนกับ Pro 2เดี๋ยวเรามาไล่กันดูเลยครับว่า Adidas Adizero Prime X ตัวนี้ มีอะไรบ้าง ไล่มาจาก Upper เลยครับ Upper ตัวนี้ จะเหมือนกับตัว Pro 2 เลยคือเป็น Celermesh 2.0 ก็จะเป็นผ้าออกแบบ เป็นพลาสติกพลาสติกหน่อย มันก็จะถ้าถามผมนะ มันก็จะดู คล้ายๆกับ Vapor Weave ของ Next Percent 1อ่ะ ส่วนตัวเชือกจะเป็นเชือก แบนๆแบบนี้ครับ แล้วก็ตรงปลายจะเขียนว่า Adizero ไม่รู้เห็นเปล่านะ แล้วก็อีกข้างหนึ่ง ก็จะเป็น Adizero เหมือนกันครับ สองข้างเลย เหมือนกัน ส่วนด้านนอกจะมีเขียนว่า Adizero Prime X ตรงนี้ แล้วก็ด้านในจะมี Adizero แล้วก็ Adidas แล้วก็ที่ผมเห็นเนี่ยมันคือ ตัวร้อยเชือกเนี่ย เห็นปะ สองอันแรก ที่เป็นสีขาวๆอ่ะ ผมว่ามันเหมือนของ Nike อ่ะที่อย่างเปกัสซัสตัวก่อนๆหรืออะไรเงี้ยเขาเรียกว่า Flywire หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะที่เอาไว้เวลาร้อยเชือกแล้วดึงแล้วให้มันกระชับ ตรง หลังเท้าอ่ะ แต่ของ Adidas ตัวเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเพื่อนๆคงเห็นเนาะ สีขาวๆตรงเนี้ย เหมือนเขาบอกมันเป็น ระบบ ร้อยเชือก ของเอามาจาก Adidas รุ่น Supernova Plus แล้วก็ตัวนี้วัสดุจะเป็นวัสดุที่แบบ เขาเรียกว่าอะไร รีไซเคิลอ่ะ ใช้วัสดุรีไซเคิลอย่างน้อย 50% ในการทำรองเท้าคู่นี้เนาะ ส่วน ตัวเนี้ย ตรงข้างหลัง heel counter เนี่ยตรงเนี้ย มันก็จะไม่แข็งนะ จะนุ่มๆ มันจะบางมากเลยอะ เนี่ยบางมาก ไอ้ตรงเนี้ยของ Adidas เขาจะเรียกว่า Sling Lung Heel มันก็จะเป็นตัวโค้ง 2 ตัว 2 ด้าน เพื่อที่จะให้มันเหมือน ให้มันอยู่ทรงอะไรเงี้ย เวลาเราใส่มันจะได้รัดตรง ใต้ข้อเท้าเราให้มันกระชับขึ้น เพราะด้านในเขาไม่มีบุเหมือน Next Percent เนาะ ไม่มี ส่วนตัวพื้นรองด้านใน มันก็แกะไม่ได้เนาะ มันติดอะ ข้างในจะเขียนว่า Adidas เห็นปะ นี่ อันนี้ไม่ใช่ Adidas เขียนว่า Adizero Adizero ส่วน Midsole ตัวนี้จะเป็น นี่ครับ ตรงนี้เลย นี่ Lightstrike Pro ตัว Prime X จะเป็น Lightstrike Pro 3 ชั้นนะ 3 ชั้น อันนี้คือชั้นแรก แล้วก็ไอ้ตรงนี้ นี่ชั้น 2 นี่ชั้น 2 ลงมาตรงนี้ แล้วก็ชั้น 3 อีกชั้นหนึ่ง จะเป็น 3 ชั้น จะต่างตัว Pro 2 Pro 2 จะเป็น 2 ชั้น แล้วก็ตัวนี้จะเป็นอยู่ที่ drop 10 เนาะ ข้างหลังเนี่ยจะเป็น 50 นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ 50แล้วก็ตรงตัวพื้น เนี่ยตรงเนี้ยข้างใน นี่ครับ จะเหมือน Pro 2 เลยคือแท่ง Energy Loss จะเป็นแท่งๆดำๆเนาะ ด้านนอกก็จะมีเหมือนกัน จะเห็นเป็นแท่งๆ เห็นปะ แล้วก็ที่มันต่างกับตัว Pro 2 ก็คือตัวเนี้ย จะมีแผ่น Carbon Infused Blade อยู่ตรงหน้าเท้าที่เป็นสีทองๆ เห็นไหมครับ ไอตัวเนี้ย ตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นแผ่น แต่พอผมไปดูในอินเทอร์เน็ตอ่ะ มันจะเป็นเหมือนเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นซี่ซี่ ซี่ซี่ ไม่ใช่เป็นแผ่นเต็มทั้งอันอ่ะ มันจะเป็นเหมือนเป็นสามนิ้วแบบเนี้ย แล้วก็วางอยู่ตรงนี้ จะเป็นสีทองอยู่ข้างใน เหมือนเป็นแผ่นคาร์บอน ใส่ลงมาอีกชั้นหนึ่งต่อจาก Energy Rod ลงมาอีกทีหนึ่ง แล้วก็ตรงส้นเท้าก็ยังมี แผ่นคาร์บอนด้วยนะ มีตรงส้นเท้าก็มีด้วย แล้วก็ตรงพื้น จะเป็น Continental เหมือนเดิม นี่ครับ จะต่างจากตัว Pro 2 Pro 2 จะเป็น Continental แบบเป็น เหมือนยาง slick อะที่แบบ ที่มันเป็นเรียบๆไปเลยไม่มีดอกอะเนาะ แต่ตัวนี้จะเหมือนของ Boston 10 คือจะมีดอกยาง ด้านหลังก็เหมือนกัน น้ำหนักเนี่ยจะอยู่ที่ 271 กรัมเนาะ ที่ผมจับเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันก็มีน้ำหนักอยู่นะ ไม่ได้ดูเบา มากเท่าไหร่ ก็มีน้ำหนักอยู่ ส่วน ตอนนี้ผมลองใส่เนี่ย รู้สึกว่ามันสูงแล้วมันก็โคลงเคลงโคลงเคลง คือถ้ายืนไม่ดีอ่ะ มีข้อเท้าพลิกได้อ่ะ เพราะว่ามันสูงมากอ่ะ แต่ความนุ่มเด้งเนี่ย ผมว่าไม่ต่างจาก Pro 2เลย ผมว่าเผลอๆน่าจะ นุ่มดีดเด้งมากกว่าด้วยซ้ำ เพราะว่า มันมีแผ่น นี่ เห็นไอ้สีทองทองไหม นี่แหละ จะมีตัวนี้เพิ่มมาคือ Carbon Infused Base เพิ่มมาจาก Energy Rod Pro 2 จะมีแค่ Energy Rod อย่างเดียว แต่ตัวนี้จะมี Carbon Infused มาด้วย มันก็น่าจะเพิ่มความ ดีดเด้งได้ มากกว่าตัว Pro 2 แน่ๆ ผมว่านะ ก็ โดยรวม ตัว Prime X ก็มีรายละเอียดประมาณเท่านี้ครับ คือ Adidas แต่เขาทำตัวนี้ออกมาเหมือนทำมาเอามันอะ คือแบบว่าด้วยความสูง มันก็ไม่สามารถ ลงแข่งในแบบ รายการสากลได้อะเนาะ คือทำมาเหมือนเอามันอะว่าแบบโอ้ทำมากูมีเทคโนโลยีแบบนี้ก็ใส่มาให้สุดๆอะ ผมก็ เอามาให้เพื่อนๆได้ ชมกันแล้วว่า ตัว Prime X มันเจ๋งยังไงเนาะ ก็เดี๋ยวถ้าได้มีโอกาสได้ใส่ลองวิ่ง แล้วเดี๋ยวเราจะมาบอกความรู้สึกกันว่าไอ้ตัวเนี้ย กับตัว Pro 2 มันต่างกันยังไง หรือว่ามันเจ๋ง เหมือนกันแบบไหนเนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันโควิดมันหนักมากๆเลยอะ คือผมไม่ได้วิ่งมา น่าจะมี 3 เดือนได้มั้งไม่ได้วิ่งเลยนะ เพราะว่าด้วยโควิดมันเยอะมาก แล้วออกไปข้างนอกก็เราก็ไม่กล้าถอดหน้ากากอะเนอะ แล้วคนมันก็เยอะอะ ถามว่าคนวิ่งมีไหมก็พอมีแต่เราก็กลัวไงใช่ไหมไม่เสี่ยงดีกว่า ก็ หารองเท้ามาให้เพื่อนๆได้ ดูกัน ก็ถ้าคู่ต่อไปมีโอกาสได้คู่ไหนมา เดี๋ยวผมจะเอามา ให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะคือตอนนี้มันเป็นช่วงที่ รองเท้าออกใหม่เยอะรุ่นเก่าตกรุ่นเยอะแล้วก็ ลดราคาเยอะมาก คือโอ้โหเห็นแล้วก็แบบกิเลสมันขึ้นเนาะเห็นแล้วก็อยากได้ ก็ถ้ามีโอกาสได้รุ่นไหนที่ ลดราคาถูกหรือว่ามี ได้ราคาดีๆอะไรเงี้ยก็จะเอามาแนะนำให้เพื่อนๆ ได้ดูกันว่ามีรุ่นไหนบ้าง แล้วก็มีร้านไหนขายบ้างอะไรเงี้ยเนาะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ก็ Adidas Adizero Prime X ตัวนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็ลอง pre-order ได้นะเพราะว่าตัวนี้ผมก็ pre-order มาเหมือนกัน กว่าจะได้ก็เป็นเดือนเนาะกว่าจะได้ ก็ลองดูครับ ผมว่า หาไม่ยากอะช่วงเนี้ยคือร้านไม่เอามาขาย pre-order ก็มี ก็ลองหาดูแล้วกันนะครับแต่ราคาอาจจะ สูงกว่าราคาช็อปเนาะ รู้สึกตัวนี้ได้มาหมื่นนิดๆปกติมัน 9,000 กว่าบาท ก็ถือว่าเป็นค่าหิ้วอะเนาะ เพราะเราไม่สามารถหาซื้อได้ตามช็อปเพราะว่าเขาไม่มีขาย ก็เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลอง ดูตาม Facebook อะไรเงี้ยที่มีคนรับ pre-order นะ ก็ลองดูครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับกับ Adidas Adizero Prime X ก็เพื่อนๆคนไหนก็ถูกใจก็ลองหาดูแล้วคลิปหน้าจะเป็นรองเท้ารุ่นไหน เดี๋ยวเรามารอดูกันครับ คลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ